สวัสดีค่ะ CARBRIGHT PRODUCTS นะคะ อยู่กับรถ รีโว่แค็ป ทำครบชุดภายในเลย มีทั้งคู่หน้าเบาะแคปนะคะ พรม 6D แล้วก็ตัวแผงข้างประตูมือจับนะคะ อันนี้เป็นสีดำ แล้วก็ตัดด้วยน้ำเงินลาย Kevlar นะคะ ลาย Kevlar นี่จะทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แล้วก็สีนี้นะคะทำให้รถดูสว่างขึ้นด้วย แล้วก็ออกเป็นแนวแบบสปอร์ตสปอร์ตซิ่งๆหน่อยนะคะ ผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบสีนี้ซะเยอะเลย อันนี้นะคะ อย่างคู่หน้าเนี่ยเราทำเป็นงานสวมคลุมเบาะเดิมแบบที่ไม่ลอกไม่เสียของเดิมค่ะ แต่ว่างานเนี่ยจะเป็นงานเข้ารูปตรงรุ่นเลย เบาะทรงรีโวเนี่ยก็จะเป็นของรีโวโดยเฉพาะไม่สามารถใส่กับรุ่นอื่นได้นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นลาย VP ด้วย ลาย VP ก็คืองานที่มีลายตะข่ายปักแบบนี้ค่ะ สวยงามแบบนี้นะคะ เลือกสีเลือกลายที่ชอบได้เลย มีให้เลือกหลายสีหลายลายนะคะ ส่วนในแคปเนี่ย ตัวนี้จะเป็นเสริมฟองน้ำใหม่ทั้งตัวนั่งตัวพิง สังเกตลักษณะนะคะ เราถอดพิงเดิมออก เสริมพิงใหม่ให้มีลักษณะเอียงนะคะ แล้วก็เสริมตัวนั่งใหม่ให้มีลักษณะแหงนขึ้น ตัวนั่งเนี่ยจะยื่นออกมาประมาณนี้เลย ประมาณนี้นะคะ เพื่อรับใต้น่องคนนั่ง แล้วก็มีองศาแหงนแบบนี้นะคะ เพื่อให้นั่งสบายยิ่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยฟองน้ำเป็นวัสดุฟองน้ำฉีดนะคะ จะทนไม่ทนเนี่ยขึ้นอยู่กับฟองน้ำด้านใน เป็นฟองน้ำฉีดที่แข็งแรงมาก แน่นมากนะคะ รับน้ำหนักได้เป็นหลายร้อยกิโล แล้วก็ใช้ได้ยาวนาน ส่วนใหญ่ก็ใช้กันยันเปลี่ยนรถได้เลยนะคะ ส่วนรายการที่สุดท้ายนะคะที่ 3 ก็จะเป็นตัวปูพื้น 6D ค่ะ งานที่ร้านเนี่ยสังเกตว่าจะเป็นงานหนานูนแน่นแบบนี้ แล้วก็หนังสัมผัสด้านบนนะคะ เกรดทำหุ้มเบาะรถยนต์โดยเฉพาะ อันนี้จะเป็นสเปคของคาร์ไบเองเลยนะคะ ตามขอบตามมุมก็จะมีอุปกรณ์ล็อกให้พร้อมเลยนะคะนี่ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะมีหมุดล็อกให้ด้วยนะคะ ไม่ให้มันอ้าออก มีกระเป๋าใส่ของได้ด้วย อันนี้จะเป็นดำด้ายน้ำเงินนะคะ เป็นงานลาย VP หากสนใจชอบลายนี้นะคะ สามารถแคปหน้าจอ แล้วก็ติดต่อมาทาง LINE @car99 ก็ได้นะคะ หรือว่าเบอร์โทร 0917099960 นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ